I got supplies. I got supplies.
อีพี
ได้แล้ว
ตะกี้ตอนโดนยิงไม่ได้ยินเสียงมันวิ่ง ขยับก็ไม่ได้ยิน
ไม่เพราะทีแรกอะที่ก่อนที่เราจะไปหมู่บ้านนั้นน่ะหนู mark ไว้อยู่ว่ามีคนอ่ะ ขึ้นไปบนเขา
ไปแล้ว
แล้วทีเนี้ยพอเปิดจุดตรงนี้ยิงเสร็จปุ๊บอ่ะ มันเหมือนได้ยินเสียงมันก็เลยวิ่งมาหา ต่อให้มันไปแล้วอ่ะแต่แบบมันเล็กไงพี่มันไปมันยังไงมันก็ได้ยินเสียง มันก็กลับมาหาสิ ผมถึงบอกไงเวลายิงเสร็จ
แม่งโดน วิ่งเลยนะ
ให้ให้มองหน้ามองหลังรอบๆอ่ะไม่งั้นน่ะเราจะโดนอย่างเงี้ย หนูหันไปหนูเห็นมันยืนเล็ง
เป็น
I got
พี่อยู่
การ
supplies.
บอกไม่ทัน
เป็นหน้า
หันไปยืนเล็งพี่อยู่เลย
ทันได้สวนด้วย
แม่ง มันมาซ้ำพี่ก็เลยล้ม ยิงล้มไปตัวหนึ่งแต่มันจักรยานมาข้างหลังไงเลยต้องหลบ
มันสกาเพียบเลยไม่ได้เก็บเหรอ่ะ
มี เอ็ม โฟร์ แล้ว
อ๋อโอเค
แต่อันนี้ไม่มีคนลงกับเราใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
มีตัวนะข้างหน้า
Marked a location.
ตรงไหน
Marked a location.
ปล่อยไปก่อน
ในหมู่บ้านเลย
มันได้เติบโตมั้ง เดี๋ยวเราไปมันจะจบชีวิตเรา
เราหรือมัน
มาเด้ เราโหดขนาดนี้ใช่ไหมเบน
อ๋อ
ตอแต้เลยกู ไอ้อาดอบหล่นตรงนี้ด้วย เฮียแล้วนอนนอนนอนในหญ้าดีกว่า ยังไงมันก็ต้องมาเอา airdrop
ไอเราอยู่นะ
เนี่ยเนี่ยทางเนี่ย
Marked a location. Marked a location.
สองสามโซนเนี่ย ในบ้านหมู่บ้านใหญ่อะมีตัว โอ้ยเหี้ยอยู่นอกวงอีก อืมอยู่อาคารเนี้ย อาคาร สามสี่ชั้น
Watch out! Watch out!
นั้นตรงหน้าต่างเห็นหัวแวบๆอาคารสูงสูง
อืม
มันยิงใครอ่ะ
ข้างหน้ามันจริง
มันยิงใครอ่ะ
เก็บเสียงด้วย
อืม กระโดดไปกระโดด
Watch out!
มาอยู่นั่นน่ะ
Watch out!
โดดลงแล้วลงจากอาคารแล้ว
เงียบ
airdrop ก็ลงทางนั้น
Marked a location. Marked a location.
ชุดแดงเชียว
อ้าวอยู่กับต้นไม้ยะโพ
วงมันอยู่ตรงนี้ มีคนมา
Awesome.
เฮ้
Awesome.
ยกูเปิดจุดยิง
Awesome. Awesome.
เข้าบ้านแล้ว
พี่เข้าบ้านเลยนะ
อืม
ฟังเสียงด้วยนะพี่เผื่อมันอยู่ในตึก เพราะมันอยู่ในวงหนูคิดว่ามันน่าจะไม่ไปไหน
เป็นคูณหกกับยา
I got supplies. I got supplies.
เอายา อ้าวปล่อยน้องอยู่นู่นน่ะนะ
เดี๋ยวก็มาไง
ต้องไปปะ
ไปบ้านทางนู้นอ่ะ
อืม ถ้าฟังเสียงแล้วไม่มีก็เข้าไปอยู่ได้ แต่ถ้ามีก็นะ
Marked a location.
ทีแรกมันอยู่ตึกนี้แหละเนี่ย
Watch out! Watch out!
ตึกตรงเนี้ย
นั่นไง ยับ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ข้างหน้าตรงโกดังอ่ะ
วงมา
มีโล่
Marked a location. Marked a location.
เพลงรถมันยังอยู่อะมันน่าจะยังไม่ไปถึงไหนอะ
ใครจะเอาโล่มาเอานะ
มีคน
Marked a location. Marked a location.
ไม่เอาลงมีสามแล้วพี่
เป็นได้ยัง
ยังยังเลย
โหเราต้องไปอีกอะ
เก็บละเก็บละ
ออกขวาดีมั้ยซ้ายดี
ออกขวาซ้ายเยอะมากเลย ขวาก็ระวังด้วยนะเพราะไอ้ตีนี้ไม่รู้มันไปทางไหน หนูออกซ้ายแล้วนะ
เอ้า
อะไร
เขาบอกไปขวาออกซ้าย
หนูบอกว่าขวามีตัวไปซ้ายดีกว่าหนูก็เลยบอกว่าแต่ถ้าออกซ้ายอ่ะระวังตีมันด้วยนะไอ้ตีเนี้ยไม่รู้มันอยู่ไหน หนูพูดผิดอ่ะ
ได้ถามเบสดูได้
ที่บอกว่าออกซ้ายแล้วก็ อะไรนะออกซ้ายมีตัว
ขวาระวังตัว
เออ ก็เลยไปขวาอ้าว
แหมน้องน้องพี่เบิร์ดไม่รู้เหรอ
อืม
ระวังบ้านชุบนะเผื่อบ้านชุบมีคนดัก เอ้ามึงถอยไปทำไมพี่วงมาแล้วอ่ะ
จะไปกดปุ่ม
เอ้าไอ้นี่ เห็นแล้วแม่งมีคนอยู่
Marked a location. Marked a location.
ตรงเนี้ย
พ้นวงเลย
ยิงมันก่อนสิ เชี่ย พี่ระวังนะ ระวังข้างๆนะ ตรงนั้นหนูยิงล้มไปแล้ว น่าจะมีเพื่อนชุบแหละ
หลังโล่
เฮียอยู่ดีเสียงก็หาย ตายละ
เสียงอยู่ ข้างหน้านะ
Watch out! Watch out!
โอเคแป๊บนึง
น่าจะสองตัว
เดี๋ยวสองอะเราละเราสาม มีโล่เยอะจังวะ
โอ้กด
เอ้า
โล่ไม่ทัน
ตัวทางไหน วะ
Watch out!
ตรงหิน
Watch out!
เนี่ยในบ้าน
แป๊บนึง
Watch out!
ในบ้านเนี่ย
Watch out!
ออกแล้วเนี่ยว่า เบนปืนกล ปืนกลเลยเปลี่ยน
โอ้ย
เอ้า
หลังโล่
โอ้
โอ้
อะไรของพวกพี่วันเนี้ย บอกแล้วให้ระวังรอบทิศ จะวิ่งก็วิ่งไปเลย